เรากลับมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ข้อถัดไปเนี่ย อันนี้อ๋อพอดีเมื่อกี้มีเพื่อนถามว่า เราจะใช้เรื่องเวลาสัมผัสที่หนึ่งถึงสัมผัสที่สองแล้วสัมผัสที่สาม หนึ่งถึงสามเนี่ยเมื่อไหร่ในการหารัศมีนะครับ วิธีนั้นจะใช้การได้ดีเมื่อ ดาวเคราะห์ผ่านบริเวณ ตรง เส้นผ่าศูนย์กลางของดาวฤกษ์พอดี นะฮะ ดังนั้นเนี่ย <coughs> จริงๆแล้วถ้าได้มีข้อมูลมาอย่างเช่นในข้อนี้ จริงข้อนี้ใช้ด้วยสองวิธีนะครับ คือบอกช่วงเวลาสัมผัสที่หนึ่งถึงสัมผัสที่สองเป็นสามสิบนาทีและสัมผัสที่หนึ่งถึงสัมผัสที่สามเท่ากับห้าชั่วโมง วิธีนี้ ใช้งานได้แต่ว่า มันไม่ละเอียดนะฮะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าไอ้ตำแหน่งที่ดาวเคราะห์ตัดผ่านเนี่ยมันอยู่ทับเส้นผ่าศูนย์กลางของดาวฤกษ์จริงหรือเปล่า นะฮะ เพราะฉะนั้นในในกรณีนั้นเนี่ย นะฮะในกรณีนั้น แป๊บนะครับ ในในกรณีที่เราจะใช้เวลาสัมผัสเนี่ยครับเราต้องแน่ใจว่า ไอ้ตำแหน่งของ ของดาวเคราะห์ที่มันผ่านหน้าดาวฤกษ์เนี่ยมันต้องผ่านตามแนวเส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้ามันไม่ผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยค่าที่ได้จะมีความคลาดเคลื่อน นะฮะแล้วก็คลาดเคลื่อนได้เยอะยิ่งมันห่างจากเส้นผ่าศูนย์กลางไปมากเท่าไหร่ นะฮะแต่ถ้าเทียบกับการใช้จากการคำนวณฟลักซ์นะครับในข้อนี้มันมีข้อมูลอีกข้อหนึ่งบอกว่าฟลักซ์ของแสงดาวฤกษ์ลดลงร้อยละหนึ่ง นะครับ แต่การศึกษาภายหลังพบว่าดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนี้มีการเคลื่อนที่ในแนวรัศมีด้วยความเร็ว หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วต่อวินาทีนะฮะนี่ข้อมูลมันตกไปนะครับ ให้หารัศมีหามวลและหากึ่งแกนยาวนะฮะของระบบการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์นะครับ โดยที่ดาวฤกษ์ที่ว่าเนี่ยมีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์นะครับโดยนี้มีคาบการผ่านหน้าสองครั้งเท่ากับสามสิบสองวัน นะ เพราะฉะนั้น จริงๆถ้าจะเลือกใช้เรื่องสัมผัสเนี่ย ถ้าไม่มีวิธีอื่นแล้วเนี่ยถึงจะใช้นะฮะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะพลาดเยอะ นะครับ อลองมาดูตัวนี้ดู นะฮะ ข้อมูลที่บอกเนี่ยเราเราบอกจากดูจากวิธีการใช้ฟลักซ์กันนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยชาถ้ารู้ V รู้ T เนี่ยเราก็หาค่า R ได้โดยตรง เพราะว่าสัมผัสที่หนึ่งถึงสัมผัสที่สองเท่ากับสามสิบนาที หนึ่งถึงสองนี่ก็คือสองเท่าของรัศมีดาวเคราะห์นะฮะ คูณด้วยหกสิบห้ากิโลเมตรต่อวินาทีแล้วก็หารด้วยสองก็จะได้รัศมีออกมา อันนี้ตรงไปตรงมาเลย นะฮะ แต่ผมทำทำจากฟลักซ์ ให้ดูนะครับ เราลองมาดูนี้ สมมุติว่านี่คือดาวฤกษ์นะครับ ก่อนทรานสิตเนี่ยมีความสว่างเป็น บี ศูนย์ ทีนี้ตอนทรานสิตไอ้ดาวเคราะห์เนี่ยเคลื่อนที่เข้ามาบัง มันจะบังพื้นที่บางส่วนของดาวฤกษ์ตัวนี้หายไป เพราะฉะนั้นความสว่างในช่วงที่เป็นทรานสิตเนี่ย มันจะ ถูกลดทอนไปด้วยสัดส่วนของพื้นที่ ที่ดาวเคราะห์เนี่ยบัง นะฮะเพราะฉะนั้นมันคือ บี ศูนย์ แล้วลบด้วย บี ศูนย์ คูณด้วย <coughs> pi อาร์ พี กำลังสองส่วนด้วย pi อาร์ เอส กำลังสอง อาร์ พี เนี่ยคือรัศมีของดาวเคราะห์ อาร์ เอส คือรัศมีของดาวฤกษ์ครับ อันนี้ก็คือส่วนของแสงที่มันหายไปตรงที่เป็นสีดำๆเนี่ย <coughs> นะฮะ เพราะฉะนั้น ก็คือเป็นพื้นที่ที่หายไปต่อพื้นที่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้น brightness ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยในระหว่างการก่อนทรานสิตกับหลังทรานสิตเนี่ยมันก็คือ delta B เนี่ยเท่ากับ B transit ลบด้วย บี ศูนย์ ก็จะเหลือแค่ตรงส่วนเทอมข้างหลังคือ ความเปลี่ยนของ brightness เนี่ยมันคือลบ บี ศูนย์ อาร์ พี กำลังสองส่วน อาร์ เอส กำลังสอง เพราะฉะนั้น delta B ส่วนด้วย บี ศูนย์ นะฮะก็คือเอา บี ศูนย์ มาหารเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับลบรัศมีของดาวเคราะห์ หารด้วยรัศมีของดาวฤกษ์ยกกำลังสอง ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาอันนี้คือเป็นค่าทั่วไปเลย แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าในระหว่างที่มันเกิดทรานสิตเนี่ยความสว่างมันลดลงไป ร้อยละหนึ่งนะฮะก็คือเศษหนึ่งส่วนร้อย เพราะฉะนั้นก็คือเรารู้ว่าลบ อาร์ พี ส่วน อาร์ เอส เนี่ยเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนร้อย หรือได้ อาร์ พี ต่อ อาร์ เอส เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสิบคือถอดรูทมาแล้ว ได้ว่าดาวเคราะห์มีขนาดเป็นหนึ่งในสิบของดาวฤกษ์ ทีนี้โจทย์เนี้ยบอกว่าดาวฤกษ์นั้นมีมวลมีมวลขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นดาวฤกษ์ขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์ รัศมีก็น่าจะใกล้เคียงกันก็คือประมาณ เจ็ดแสน กิโลนะฮะคือเจ็ดคูณสิบกำลังห้า เพราะฉะนั้นดาวเคราะห์ดวงนี้มีรัศมีหนึ่งในสิบของของดาวฤกษ์ก็คือมีรัศมี เจ็ดหมื่น กิโลนะครับหรือเจ็ด คูณสิบกำลังสี่กิโลเมตร ถ้าเทียบกับโลกโลกเราเนี่ยมี มีรัศมีประมาณ หกพัน กิโลนะฮะ ก็เพิ่มขึ้นไปก็ใหญ่กว่าโลกประมาณสิบเท่านะครับน่าจะเป็นขนาดดาวพฤหัส ทีนี้ เราจะหามวลกับกึ่งแกนยาวอันนี้จะเป็นอีกข้อหนึ่งซึ่งจะจะใช้วิธีการแทน x แบบที่แล้วนะครับ เรามาเช็คข้อมูลก่อนคาบเนี่ยมันมีคาบเท่ากับสามสิบสองวันหรือสามสิบสองคูณด้วยยี่สิบสี่คูณ สามพันหกร้อย วินาที ได้ สองจุดเจ็ดหกห้า คูณ สิบกำลังหก วินาทีหรือทำเป็นปีก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดหก ปี โจทย์กำหนดค่าอัตราเร็วของดาวเคราะห์ด้วยวิธีอื่นซึ่งผมเข้าใจว่าคือดอปเลอร์นะครับว่า ดาวเคราะห์นี้มีอัตราเร็วหกสิบห้ากิโลเมตรต่อวินาทีหรือมีความเร็วเนี่ย หกหมื่นห้าพัน เมตรต่อวินาทีสูงสุด ดังนั้นเนี่ยจากความสัมพันธ์ว่า วี พี เท่ากับ สอง พาย อาร์ พี ส่วนด้วย P เนี่ยเพราะฉะนั้นดาวเคราะห์เนี่ย มีรัศมีจากจุดศูนย์กลางมวลเนี่ย อาร์ พี เนี่ยเท่ากับ วี พี คูณด้วย P ส่วนด้วย สอง พาย ก็มีค่าเท่ากับ หกหมื่นห้าพัน คูณด้วย สองจุดเจ็ดหกห้า คูณ สิบกำลังหก หารด้วย สอง พาย เราก็ได้ว่า อาร์ พี เนี่ยมีค่า สองจุดแปดหก คูณ สิบกำลังสิบ เมตรหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ ยู ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ ยู อ่าเป็นรัศมีของ ของดาวเคราะห์จากศูนย์กลางมวลนะครับตัวนี้ นะพอเราลองว่าเนี่ย ถ้าดาวเคราะห์อยู่ห่างจากดาวฤกษ์เป็นระยะทางดี จุดศูนย์กลางมวลอยู่ตรงนี้แล้วก็ อาร์ พี นะฮะ อาร์ เอส ก็จะแกว่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ จากจุดศูนย์กลางมวลเนี่ย ค่า อาร์ พี เนี่ยมีค่าเท่ากับมวลของดาวเคราะห์ดาวฤกษ์หารด้วยมวลของดาวฤกษ์บวกด้วยมวลของดาวเคราะห์คูณด้วย D นะฮะ อาร์ พี เนี่ยคือ เอ็ม เอส หารด้วย เอ็ม เอส บวก เอ็ม พี คูณกับ D ซึ่งถ้าเราสมมุติว่า เอ็ม พี ต่อ เอ็ม เอส เนี่ยเรียกว่า X นะเป็นมวลดาวเคราะห์ต่อมวลดาวฤกษ์ เราดึง เอ็ม เอส ออกมาเนี่ยมันจะได้ เอ็ม เอส กับ เอ็ม เอส ตัดก็เหลือเป็น D หารด้วยหนึ่งลบหนึ่งบวก X อันนี้จะต่างจากคราวที่แล้วนิดนึงคราวที่แล้วมันจะเป็น x หารด้วยหนึ่งบวก x เพราะความเร็วมันผ่านความเร็ว มันเป็นความเร็วของตัวดาวฤกษ์ไม่ใช่ของดาวเคราะห์นะฮะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราจะเขียนค่ากึ่งแกนยาวในรูปของ ระยะจากดาวเคราะห์ถึงจุดศูนย์กลางมวลได้ว่า d เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก x คูณด้วย อาร์ พี แล้วเราเอาไปแทนค่า จาก Kepler's law เนี่ย d กำลังสามส่วน p กำลังสองเท่ากับ ms บวกด้วย mp มวลของดาวฤกษ์บวกด้วยมวลดาวเคราะห์ ดึง ms ออกก็เป็น ms คูณด้วยหนึ่งบวก x แล้วแทน d เท่ากับ rp หารด้วยหนึ่งบวก x กำลัง แทน d ด้วย rp คูณด้วยหนึ่งบวก x เพราะฉะนั้นเราได้หนึ่งบวก x ยกกำลังสาม rp กำลังสามส่วนด้วย p กำลังสองเท่ากับ ms คูณด้วยหนึ่งบวก x หนึ่งบวก x ตัดกันได้ตัวหนึ่งนะฮะ เราได้หนึ่งบวก x กำลังสองเนี่ยเท่ากับ p กำลังสองส่วน rp กำลังสามคูณด้วย ms ซึ่งตัวนี้เรารู้หมดเลยเพราะว่า rp ของเราคือจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ ยู p เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกเจ็ด ปีนะครับ เราก็ได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์แปดหกเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ยกกำลัง ศูนย์จุดศูนย์แปดหกเจ็ด ยกกำลังสอง หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ยกกำลังสามคูณด้วย ms เท่ากับหนึ่งบวก x กำลังสอง ตัวกำลังเนี่ยก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ms นะครับผมติด ms เอาไว้ เท่ากับหนึ่งบวก x กำลังสอง ถอด root ออกมาได้หนึ่งบวก x เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า root ms ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับมวลของดาวดาวฤกษ์และในโจทย์เนี่ยกำหนดว่ามวลดาวฤกษ์นั้นเป็นมวลขนาดดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้น root ของ ms ก็คือหนึ่งนะครับ ก็ได้ว่าหนึ่งบวก x เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หรือได้ x จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือดาวเคราะห์มีมวล ประมาณเศษห้าส่วนร้อยเท่าของดวงอาทิตย์ ของดาวดาวฤกษ์นะฮะ ซึ่งดาวฤกษ์ในกำหนดว่ามันหนึ่ง solar mass เพราะนั้นก็ได้ดาวเคราะห์มีมวล ศูนย์จุดศูนย์ห้า solar mass
อาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อ คำว่า solar mass นี่จำเป็นว่าต้องเป็นดวงอาทิตย์หรือเปล่าครับ หรือว่าหมายถึงดาวฤกษ์ของที่มัน โคจร
solar mass คือดวงอาทิตย์นะฮะเพราะว่ามันกำหนดมวลดวงอาทิตย์เป็นตัวหลัก
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่ามันเป็นเอามวลดวงอาทิตย์ไปหาร เพราะฉะนั้นเราได้ d เนี่ยเป็นหนึ่งบวก x คูณด้วย rp ก็ หนึ่งจุดศูนย์ห้า rp ก็คือคูณด้วยจุดหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะก็ได้ d ระยะ d เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เอ ยู นะคือค่ากึ่งแกนยาวของวงโคจรดาวเคราะห์ นะ เพราะฉะนั้นมันมันจะมีอยู่สองวิธีครับที่จะทำก็คือถ้าเขากำหนดความเร็วของตัวดาวฤกษ์หลักมาให้ ตัวนั้นคุณจะได้สมการกำลังสาม แต่ถ้าเขากำหนดความเร็วของตัวดาวฤกษ์ ตัวดาวเคราะห์มาให้ นะฮะมันจะได้กำลังสองซึ่งจะง่ายกว่า นะครับ เอามาดูโจทย์ข้อสุดท้ายครับ ระบบดาวคู่เคปเลอร์สิบหกประกอบด้วยเคปเลอร์ดาวเคราะห์เคปเลอร์ สิบหก เอ และเคปเลอร์ สิบหก บี โคจรรอบกันด้วยคาบ สี่สิบเอ็ด วัน โดยมีระยะห่างกัน สามสิบ ล้านกิโลเมตร โดยเคปเลอร์ สิบหก เอ มีมวลกว่าเคปเลอร์ สิบหก บี มาก ในปี สองพันสิบเอ็ด หอสังเกตการณ์อวกาศเคปเลอร์ได้ตรวจพบดาวเคราะห์ทาทูอีนนะฮะ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับดาวเสาร์โคจรรอบดาวคู่นี้ เนี่ยข้อนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับดาวคู่เท่าไหร่หรอก มันเป็นเป็นเรื่องของเอ่อ apply เรื่องของคาบดาวเคราะห์ธรรมดา นะฮะ เมื่อสังเกตดาวเคราะห์จะเห็นดาวคู่เป็นเหมือนดวงอาทิตย์คู่นะฮะ อันนี้เล่าเกร็ดนิดนึง แต่ที่ตั้งชื่อเคปเลอร์สิบหก ดาวเคราะห์ของเคปเลอร์สิบหกเนี่ยว่าทาทูอีนเนี่ย มันอิง Star Wars นะครับ เพราะว่าใน Star Wars เนี่ยทาทูอีนดาวเคราะห์ในเรื่อง Star Wars เนี่ย มันเป็นดาวดวงอาทิตย์คู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็สังเกตว่าไอ้ระบบนี้มันมีดวงอาทิตย์สองดวง เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะคล้ายกันในหนังก็เลยตั้งชื่อดาวเคราะห์ตัวนี้ว่าทาทูอีนนะฮะตามชื่อดาวเคราะห์ในหนัง นะฮะ บอกว่าจะเห็นเป็นเหมือนดวงอาทิตย์คู่ดาวเคราะห์โคจรในระนาบเดียวกันกับดาวคู่ด้วยวงโคจรวงกลมนะฮะห่างจากศูนย์กลางมวลของระบบดาวคู่เป็นระยะหนึ่งร้อยแปดล้านกิโลเมตรด้วยคาบสองร้อยยี่สิบเก้าวัน เขาถามว่าผู้สังเกตบนทาทูอีนเนี่ยจะเห็นเคปเลอร์ บี มีมุม elongation สูงสุดมีค่าประมาณเท่าไหร่ แล้วทาทูอีนจะเห็นดาวเคปเลอร์ สิบหก บี ผ่าน หน้า ดาวเคราะห์เคปเลอร์ สิบหก เอ เนี่ยในเวลากี่วัน นะฮะ ข้อนี้เรามาเขียนระบบนิดนึง มันมีเคปเลอร์ สิบหก เอ เป็นดาวดวงใหญ่นะครับ แล้วเคปเลอร์ สิบหก บี เป็นดาวดวงเล็ก แล้วก็ ทาทูอีนเนี่ย โคจรรอบศูนย์กลางมวลของทั้งสองระบบนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้านี่หมุนรอบตัวกันและกัน แล้วก็ไอ้เจ้านี่ก็หมุนรอบจุดศูนย์กลางมวลด้วย โดยที่คาบ เขาบอกว่าคาบของ สิบเอ็ด สิบหก บี รอบ สิบหก เอ เนี่ยมันคือ สี่สิบเอ็ด วัน นะก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองสอง ปี มีค่ากึ่งแกนยาวเนี่ย สามสิบ ล้านกิโลเมตรนะฮะหรือ สามสิบคูณสิบกำลังหกกิโลเมตร ทำเป็น เอ ยู เนี่ยได้ ศูนย์จุดสอง เอ ยู นะครับ เพราะฉะนั้นจาก การหามวลรวมทั้งหมดเนี่ย กฎของเคปเลอร์เนี่ย A กำลังสามบวก B กำลังสองเท่ากับ เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี นะค่ากึ่งแกนยาวกำลังสามคือจุดสองยกกำลังสามหารด้วยก้อนคาบจุดหนึ่งหนึ่งสองสองยกกำลังสอง นะฮะมันจะได้มวลรวมก็คือ กดเครื่องคิดเลขไปเนี่ยได้ เอ็ม เอ บวก เอ็ม บี เท่ากับ ศูนย์จุดหกสามห้า solar mass นะ ศูนย์จุดหกสามห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แล้ว ถ้าเราประมาณว่า เอ็ม เอ เนี่ยมากกว่า เอ็ม บี มาก อันนี้ต้องประมาณนะฮะ เพราะถ้าเหมือนไม่งั้นจะวุ่นเลยนะครับ ถ้าประมาณว่า เอ็ม เอ มากกว่า เอ็ม บี มากเนี่ย ศูนย์กลางมวลสมมุติว่าอยู่ใกล้ๆกับ เอ็ม เอ คือติดใกล้ๆอยู่ตรงนี้ เอ็ม บี เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับดาวเคราะห์วงในนะครับ โดยที่มีทาทูอีนเป็นดาวเคราะห์วงนอก โดยที่ระยะห่างของ B เนี่ยคือสามสิบล้านกิโล โดยที่ทาทูอีนเนี่ยอยู่ห่างมาหนึ่งร้อยแปด ล้านกิโลนะครับ ตำแหน่งที่เป็นมุมห่างมากที่สุดจาก A เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อ สามดวงเนี้ย นะฮะฟอร์มกันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ฟอร์มเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะว่าถ้าเผื่อว่า ไอ้เจ้า B เนี่ยมันไปอยู่ที่ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันจะอยู่มุมห่างน้อยกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่มุมห่างมากที่สุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไซน์ของ E max เนี่ยเท่ากับ ดี บี ต่อ ดี ที นะรัศมีของเอ่อ เคปเลอร์ B ต่อทาทูอีนซึ่งเคปเลอร์ B เนี่ยอยู่ห่างสามสิบ ล้านกิโล ทาทูอีนอยู่ห่างหนึ่งร้อยแปดล้านกิโลก็เป็นสามสิบส่วนร้อยแปด นะฮะ หรือได้ถ้าสับเศษสิบส่วนสามสิบหกหรือถ้าเศษห้าส่วนสิบแปดซึ่งเท่ากับว่า E max จะมีค่าเท่ากับสิบหกองศานะครับอันนี้คือมุม นะ ทีนี้ เขาถามว่าทาทูอีนเนี่ยจะเห็นไอ้เจ้าเคปเลอร์ B เนี่ยผ่านหน้าทรานสิตเนี่ย กี่ครั้ง ในครบรอบกี่วันนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับดาวเคราะห์วงในก็คือ เป็นคาบ synodic คือมันจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่ง เราคิดเหมือนกับว่าเป็นตำแหน่งทรานสิตนะครับก็คือเป็นตำแหน่งร่วมทิศวงในเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นเมื่อเป็น ช่วงเวลาคาบ synodic period ก็คือเศษหนึ่งส่วน S เท่ากับหนึ่งส่วน P ลบหนึ่งส่วน P ของเอ่อ B นะฮะลบด้วยหนึ่งส่วน P ของทาทูอีน หรือได้หนึ่งส่วน S เท่ากับหนึ่งส่วนสี่สิบเอ็ดลบด้วยหนึ่งส่วนสองร้อยยี่สิบเก้าวัน นะฮะ แทนเสร็จแล้วเราจะได้ว่า S มีค่าเท่ากับสี่สิบเอ็ดคูณสองร้อยยี่สิบเก้าหารด้วยสองร้อยยี่สิบเก้าลบด้วยสี่สิบเอ็ด ก็คือได้ สี่สิบเก้าจุดเก้า วันก็คือเกิดปรากฏการณ์นี้ทุกๆห้าสิบวัน นะครับ